สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถ Vios สวยๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยโครงสร้างสวยๆเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย 6กไก่พสำเภา6412 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นโฉมหน้า minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ได้เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้นะคะ มีโลโก้ Vios นะคะ ติดอยู่ด้านข้างโคมไฟเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นตัว J ที่ได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เพราะว่าปกติตัว J เนาะเขาจะเป็นล้อกระทะ แต่ว่าคันนี้เขาเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแม็กจากโรงงานเลยนะคะน็อต4รูโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ยางรถนะคะจะได้เป็นยางรถปี 2020 นะคะ ก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดรอยซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถไปคือสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ มีในส่วนของเส้นโครเมียมตัดผ่ากลางโคมไฟนะคะ ดีไซน์มาเก๋ๆเลยนะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนนะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นตัว J นะคะ แต่ว่าได้ล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นตัว J ได้ล้อแม็กนะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ 0982609587 นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุม กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ วันนี้นัดไม่ได้ถือกุญแจมานะคะ แต่ว่านัดจะให้ดูเป็นใบสคบแทนนะคะ นี่เลยนะ นี่นะคะ เป็น Toyota Vios 1.5J ปี 17 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ รถมือเดียวนะคะ อันดับที่ 2 คือบริษัทเพชรยนต์นะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้ปกตินะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือแบบได้จับนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ ภายในฝ้าเพดานเขาสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ ที่บังแดดนะเขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยทั้งสองฝั่งนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยรังผึ้งสีส้มนะคะ ได้รังผึ้งสีส้มสวยๆเลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ก็สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลย มาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ช่องนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ให้ดูโครงสร้างของรถคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ขอบยางนะดึงออกมาจุดเม็ดอาร์ตนี้ให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิม สภาพเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สีเดิมๆนะคะ ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้โอ้โหเขามีถาดท้ายมาให้พร้อมแล้วนะคะคันนี้มีถาดท้ายมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะ ไว้เวลาเราเก็บสัมภาระนะก็คืออะไรที่เป็นน้ำๆเนาะถ้ามันหกไปมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะนี่ด้านล่างนะคะเขามีอะไรมาให้เราบ้างมาดูกัน ล้ออะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือครบนะคะล้ออะไหล่เขาจะเป็นล้อกระทะนะ เพราะว่าเดิมทีแล้วนะคะรถคันนี้นะเป็นตัว J แต่ได้เป็นล้อกระทะ แต่ว่าเจ้าของเก่านะคะเขามาเปลี่ยนเป็นส่วนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็หัวน็อตด้านหลังสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าขอบยางนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะคันนี้นะ สวยๆ แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 7,000 ต้นๆ นะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%เท่านั้นนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย 0982609587 เบอร์ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะ สำหรับรายละเอียดภายในห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันได้เลยนะคะส่องหัวน็อตคันหน้าให้ดูกันนะคะอ่ะนี่ คันหน้านะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นเด่นชัดเลย หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็อยู่นะคะ ตรงนี้นะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงให้เห็นเด่นชัดขอบยางนะคะ เราสามารถจิกลงไปได้เลยนะคะ นี่ เห็นรอยเล็บนะคะ รับประกันได้เลยว่าโครงสร้างเดิม เพราะว่าถ้ามีการชนมานะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องมีการเปลี่ยนแล้วก็เราจะไม่สามารถจิกตรงนี้ลงไปได้นะคะ ถ้ามีการชนมาเพราะว่าการเปลี่ยนอะไหล่เนาะมันก็ไม่เดิมไม่เหมือนเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นขอบยางนะคะ สามารถจิกให้เห็นรอยเล็บได้เลยนะ รับรองได้เลยลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมๆทั้งคันนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจในรถคันนี้หรือรถคันไหนๆนะคะ สามารถติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับคันที่ณัฐรีวิววันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะคะ ติดต่อกันมาได้เลยนะคะย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่ง0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ